วันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่กำลังใช้อยู่มาแนะนำนะครับนั่นก็คือแว่น Ophtus นั่นเอง ใส่สบายเพราะขาแว่นของเขาเนี่ยบางที่สุดในโลกทำจากวัสดุที่มีความทนทานสูง ใส่เล่นเกมแล้วจะทำให้คุณสบายตา แถมยังช่วยถนอมสายตาอีกด้วย สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ description และถ้าใส่โค้ด LCT ลงไปอีกเนี่ยก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มด้วยนะครับเอยโยสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ผมแลนเซลอตนะฮะ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้อัพคลิปวิดีโอลง channel ผมเลยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะ live stream ซะมากกว่านะครับ ซึ่งเหตุผลนั้นก็เพราะว่าในช่วงท้าย split ที่ 1 นี้นะครับ ผมได้พยายามทำการ try hard ไต่ rank กับเพื่อนๆของผมนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปสู่ rank master นั่นเองฮะ ซึ่งภายในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นประสบการณ์การไต่ rank ขึ้น master ของผมแล้วก็เพื่อนๆนั่นเองนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่ามีเหตุการณ์หลายอย่างที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะก่อนที่มันจะ re-rank ตอน split ที่1นั่นแหละนะครับ มีเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเองนะครับผม ซึ่งมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าครับ Let's go.
<laughs> อะไรวะ
เนี่ยมี
โอ้ ย
โอ้
What the fuck What the fuck
แม่นซะด้วย
มาบ้านนี้แซก
กูช่วยไปบิดก่อน
ขยับมาได้ไหมอ๋อได้
มึง set trap set trap
ไป แล้ว ไปครบเข้ามา
เขาไม่อยู่เพื่อน
เขาได้หลังอ่ะ เขาได้หลังกัน
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ปิดให้แม่ง
โอ้อีกแล้ว
โว้ ว
มาเจออีก ชุบไปชุบไป
กูดันให้อยู่
ดันไป
โอ้โหชิบหายแล้วเอ้ยระเบิด
โอ
โอ้
โอ้โหโอ้โห
<laughs> ไอ้สัส
โอ้โห
กูว่ามันไม่ใช่โกหนึ่งเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮีย
ไอ้สัส
เฮีย
โอ้โหของกูบอลสี่ไอ้สัส
โอ้ แล้ว
กูก็บอล
ไอเวทเนี่ยบอลสี่เนี่ย
เราอ้อมได้นะเว้ยถ้าอ้อมตรงเนี้ยพวกมึงสนใจปะ
น่าสนเป็นอย่างยิ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยวิท
ไม่จะ
ไหน โว้
กูได้ตัวนึง
ไม่เห็นกูไม่เห็น
เอ้ยได้บอลโลได้บอลโล
มันโดดมันโดดมันโดด
บังกะลอโลบังกะลอโล สวย
ครบไปกู
ชุบก่อนได้
โคบให้อยู่โคบให้อยู่
ครบไปอยู่ครบ
วู้ฮู้กู
second squad เดี๋ยว second squad
ใจเย็นใจเย็นเย็นอยู่ไป กูดูให้ กูทำไปตัวหนึ่ง
เดี๋ยวยัดบนนี้ได้ปะ
ได้ได้
แพด
มีแผนไหม
มีเดี๋ยวมันแยกนะ แพด
บนตัวเดียวอ่ะ
สองแล้วสองแล้ว
อ๋อสองตัวละ
จะไปไหม
อ้าวเพื่อนไปละ
มา ระวังด้านใน
ก็แตก
โอเค
ฮิว
อุ้ยหลัง
หมด
โอเค
ยันแม่พาวเลอร์โคตรโหด
โอ้โห
มันแรงเกินว่ะ เดี๋ยวมันเลเวลนั้นมานะ
ฮะ
โอ้ยโอ้โหสัตว์ อือหือ
กลับสองตัว
ว้าว อยู่บน แก๊ส เออสู้ๆหลัง
ได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง
มันบินขึ้นมา เอ้
อ๋อเกือบ
ย
หนึ่งหนึ่งแซก
แล้วมันอยู่บน
เฮลก่อนเฮลก่อน
มันชิวอยู่
มีตัวชาร์จ
ออกมาชุบไอสัตว์
อันนี้อีกชุบตัวนี้ชุบ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อ้าว
เออ
ด้านบน
เห็นละ
เฮ้ยนี่ เอาบัตรเท้าว่าบัตรเท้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 าหนึ่งสองสาม
โอ้
โอ้ย
อุ้ยเขาเหนือ43ไอสัตว์
กูเข้าไปอีก28
ทำไมเปิดโดมนะยัดแม่เฮ้ย
เออ
เอาเปล่า
ไม่รู้ใจกูขึ้นกูโดดลงมาแล้ว <laughs> มันไม่มีอันนี้ที่
เฮ้ยมันตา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 ย
เอาหมดแล้วหมดแล้ว ต่อได้ต่อได้
ได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง
โอ้ยเพเปอร์ ล้าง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  สวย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 
กูชุบคอม สต็อปเกาะ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวเออมึงสวอป
คุณลั่น เวทโดน70
เวทเปิดพอร์ทัลลงล่าง มึงขึ้นเหรอ
เอา assist เอา assist เอา
เออ
กูหยุดยิงเลยเมื่อกี้
และแล้วในตาสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตาที่ผมแล้วก็เพื่อนอีกหนึ่งคนที่ชื่อวิทย์นะครับถ้าเกิดว่าคิวได้อีก1ตัวเนี่ยก็จะขึ้น master แล้วนะครับแต่ว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นครับนั่นก็คืออยู่ดีๆนะครับผมหม้อแปลงไฟในหมู่บ้านผมเนี่ยเกิดระเบิดขึ้นนะฮะซึ่งนั่นก็ทำให้ไฟดับนะครับผมอินเทอร์เน็ตใช้การไม่ได้นะแล้วตานั้นเนี่ยผมเล่นอยู่ตอนประมาณ 5 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับผมซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่ rank เนี่ยจะทำการรีแล้วนะครับจะรีตอนเที่ยงคืนนั่นเองนะฮะซึ่งก็ทำให้ผมเนี่ยหลุดออกจากเกมรอบนั้นไปนะครับแต่ก็โชคยังดีนะครับที่ผมเนี่ยไม่ถูกลบแต้มนะครับก็ได้แต้มบวกอยู่นะครับแต่ว่า มันไม่ขึ้น Master ทีเดียวนะครับผมเพราะมันขาดอีก1 kill นั่นเองนะฮะและในส่วนของเพื่อนผมอีก1คนเนี่ยเขาก็ขึ้น Master เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและพอมีคนในทีม1คนขึ้น Master แล้วใช่ไหมล่ะครับห้องที่เราจะเล่นได้ต่อไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่ห้องของ Diamond อีกต่อไปแล้วครับมันจะเป็นห้องของ Master กับ PD แล้วนะซึ่งห้องเนี่ยก็ต้องบอกว่าหายากมากๆนะครับกับเวลาที่เหลืออีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับเพราะกว่าไฟกว่าเน็ตผมจะมาเนี่ยก็ปาไป 5 ทุ่ม 40 กว่าๆแล้วอะนะครับผมซึ่งเพื่อนๆในตี้ของผมนะครับก็ได้ไปทำการขอยืม ID จากเพื่อนคนอื่นๆมานะครับเพื่อที่จะมาหาห้องให้ได้เล่นห้อง Diamond นั่นเองนะครับและแล้วเพื่อนๆของผมนะครับก็ได้ ID จากเพื่อนอีกคนมานะครับแล้วก็มากดหาห้องตอนเวลา 5 ทุ่ม 55 นะฮะซึ่งเราเนี่ยก็เจอห้องทันทีเลยนะครับแต่ในใจผมเนี่ยคิดไว้แล้วนะครับผมว่า rank เนี่ยมันรีตอนเที่ยงคืนนะครับต่อให้เรากดหาห้องทันเนี่ยยังไงเวลาที่เราเล่นในแมตช์1แมตช์เนี่ยมันก็ต้องเกินเที่ยงคืนไปอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่มีอะไร confirm ด้วยนะครับว่าถ้าเราจบในแมตช์สุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะได้ขึ้น Master หรือว่า rank เราเนี่ยจะรีก่อนกันแน่เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไง
โดนนี้ยังไง
หล่นลงไฟอ่ะ
ไอตัวด้านล่างนี่คือไง
หล่นอยู่เนี่ย
เอาไหม
เฮ้ยคิวบี้เกือบแตกคิวบี้เกือบแตก คิวบี้น็อก
โอเคโอเคโอเค มันชุบมันอยู่นี่หว่า
ซ้ำเลยต้องเอาต้องเอาต้องเอา
สวย
คือของตัวนึง
มันหล่นมันหล่นอีกแล้ว
มันหล่นมันหล่น
แซกยิงได้ไหม
โอ้ยยิงไม่โดนเลยเฮีย
โอ้เกาะแตกแล้ว
คอแตกแซกคอแตก คอแตก
โอ้ย
สวย
ไว้
เฮ้ยสวย
สวยเพื่อนกูได้แต้มแล้วเว้ย
บวกแปดบวกแปดบวกแปด
เพื่อนกูได้แต้มแล้วเว้ย
บวกเป็ด
รอคราวนี้รอคราวนี้รออย่างเดียว
ยัง รอ
โอเคโอเครอ
ไอ้แซก
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ my god นี้
เฮ้ยแซกบุก27แล้วเพื่อน
โอ้
เฮ้ยเหลือห้าที่
งั้นก็ไปตายเลยดิก็ไปตายเลยตอนเนี้ยไป
ไปตายเลยปะ
ตายเลยไปตายเลย
จะได้รู้ว่าแรงดีไม่ดี
ตายเลย
เลย
ไปตายไป
จบก็จบแล้วอ่ะ
มันน่าอยู่ในบ้าน
กูไม่มีอะไรต้องเสียแล้วอะครับ
เดี๋ยวแต่
ตายกูตายแค่นั้นอะ
ขาวเกาะฟ้าเองกระจอกกระจอกพวกเนี้ย
ข้างใน รถ สวย แซกยิงอีก สวยเกาะ
สัตว์
เนื้อ
เออ อะไรวะทีรอบไม่จริงจังมึงโลนเหรอ
สวย อุ้ยหัวโปหัวโป
โอ้ปะเนี่ย
อาจจะโประวัง แต่ไม่เป็นไร
โอ้แล้วไงไปละไอ้สัตว์
สู้ได้คือสู้ได้ปะวะ นั่นแหละวิทย์
เรียบร้อยโป
โอ้นั่นแหละวิ
กูออกเลย
เชี่ยเลยวะ
กูออกเลย
ยังไง
เอาไงเพื่อนเป็นไง
ใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยลุ้นลุ้นลุ้น
ถ้ามันเอกนี่รู้ว่า
เรียบร้อยวะกู ไม่ได้วะ
แพทเหรอ
-4,000
โอ้โหไอ้สัส
โอเค
ลบ 3,800
เวลาไม่พอไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรเราพยายามแล้วเพื่อน
เอาใหม่เหี้ย
เดี๋ยวนะ
เอ้ย มึงดูดิ
อันไหน
เฮ้ย -9
มึงดู
เอ้าอ๋อคือมันขึ้นเสร็จแล้วมันลดเปล่า
เว้ยอะ เดี๋ยวน่าจะลดอ่ะเดี๋ยวน่าจะลดอ่ะ
เฮ้ยมึงดูใน split มึงดิมึงดูใน split มึงดิ
ไม่ใช่อ่ะแซก
แต่ด้านซ้ายมันจะขึ้นโชว์ว่าเป็นโปรใช่ไหม
เฮ้ย speed หนึ่งกูขึ้นไอ้เหี้ย
อ่ะ
เหี้ย
master speed หนึ่ง
มันขึ้นดิ
let's go
สวย
มันจะลดเปล่า
ไอ้เหี้ยขึ้นเฉย
ดูในอันนั้นไงดูใน
ไอ้เหี้ยขึ้น
split ไง
ว่ะ ไอ้สัตว์
ดูใน stack
speed หนึ่งขึ้นเพื่อนขึ้น
อะ
โอ้
เพราะว่า
เยี่ยม
เย็นแม่โอ้ my god dude
เกือบ
โอ้
ไอ้แซกมึงแคปอันนี้ก่อนแคปอันนี้ไว้ก่อน
แน่นอนดิวะ
พีเดแหละ พีเดแหละ
โดน
เออไอพีเดเนี่ยมึงเอาพีเดไปขิงคนมั่วได้เลยเนี่ย
โอเค
อันนี้ master ขึ้น PD แล้วเหรอ
ไม่มันบั๊กไอ้สัส
โอ้ my god dude และนี่ก็คือเส้นทางสู่ master ของ LCT นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นหลายอย่างมากเลยนะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่น่ารักของผมทุกๆคนมากนะครับ ที่ช่วยกันประคับประคองนะครับผมให้ขึ้นมาถึง master ได้ใน split แรกอันนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากนะครับที่ติดตามไลฟ์สดแล้วก็ให้กำลังใจในการไต่ rank ขึ้น master ของผมที่ผ่านมานะครับและก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับผมแลนเซลอตมีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันเมื่อเราเจอกันไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
Okay, hold up, wait a minute, all good just a week ago. Crew at my house, and we party every weekend. So on the radio, that's my favorite song. Make me bounce around like I don't know, like I won't be here long. Now the thrill is gone, got no patience, 'cause I'm not a doctor. Go, why is you lying?